ดวงความรักชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะคะ นับแบบไทย ดูได้ทั้งลัคนาและราศีปักแรกเดือนธันวานะคะ มาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลย ใบแรกนะคะที่ได้เป็นแฮงแมนเนาะ อ่า อันดับแรกเนี่ยนะคะ เซตแรกจะเป็นการเปิดพลังงานของชาวธาตุลมก่อนเลยนะคะ ดูก่อนว่าชาวธาตุลมตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ เจอกับอะไรรู้สึกยังไงบ้าง อืม อ่า แฮงแมนมานะ คือคิดว่าคุณน่าจะจบปัญหาคาราคาซังได้แล้วอะนะคะ ปัญหาที่คิดไม่ตกสักที เออ ว่าจะเอายังไงดี บางคนนะ บางคนคิดว่าอยากเข้าไปจีบใครสักคนหนึ่ง แล้วทีเนี้ยอาจจะไม่กล้า อืม ตัดสินใจไม่ได้ คิดอยู่นานกลัวเขาไม่คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย เชื่อว่าใน ในตอนนี้หรือว่าปักเนี้ย คุณจะมีความมั่นใจมากขึ้น คือไม่ว่าจะเป็นการไปจีบหรือการไปเคลียร์นะ ทั้งโสดและไม่โสดนะคะ มันจะมีคำตอบที่ชัดเจน คือเลิกคิดอะ เลิกคิดอยู่กับอะไรเดิมๆ แล้วก็เป็นการขยับนะ คือแต่ก่อนอาจจะอยู่ในมุม อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อืม เพราะว่าไม่กล้าเข้าหา แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยชาวธาตุลมจะ จะกล้าเข้าหา เออ จะเอาวะ อะไรอย่างเงี้ย ให้มันเป็นไปแล้วแต่ มันจะออกมาในรูปแบบลักษณะไหนก็ตาม ให้มันจบๆไป อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้ามันจะดีก็ให้มันดี ถ้ามันไม่ดีก็ปล่อยมันไป อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ในฝั่งของคู่รักคนคุยของคุณเป็นยังไงบ้าง Five of Wands นะคะ ห้าไม้เท้าสับสนเลยทีเดียว สิบถ้วย อืม ว้าย The World นะคะ เอ๊ะ ยังไง เมื่อกี้เพิ่งเปิดธาตุน้ำนะ อ่ะ Six of Swords นะคะ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคู่ก็ตามนะ ไพ่ห้าไม้เท้าขึ้นมาใบแรกในฝั่งของเขาเนี่ย มันให้ฟีลว่าสับสนเลยอะ จะเอาไงดี คือเขาก็คงจะรอให้คุณเข้าไปพูดไปคุยอยู่ก็ได้นะ เออ ว่าจะมาง้อไหม จะมาเอายังไงเนี่ย คือเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง อืม แต่ว่าถ้าถามเรื่องความรู้สึกอะ ไพ่สิบถ้วยขึ้นมา มากนะ ยังคงแบบ ยังคงรัก ยังคงแบบ อุ๊ย ตาฉันเป็นไร <chuckles> ยังคงรักเหมือนเดิม ความผูกพันยังเต็มร้อย ผุดพัน <chuckles> ยังเต็มร้อยเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เพียงแต่ว่า เขาก็อยากจะ จะไปข้างหน้า คำว่าไปข้างหน้าในที่นี้คือจะเอายังไง ก็อยากให้พูดให้คุยไปเคลียร์ เพื่อที่จะไม่ต้องอยู่กับความวุ่นวายใจ เนี่ย อันนี้คือเขาเป็นแบบนั้นนะ เออ เขารอคุณอยู่นะคะ อ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์จ้า จะเป็นจังได The Star The Chariot นะคะ สิบเหรียญ เลิศนะ เลิศเลิศนะคะ เออ อีกใบสวยๆ อืม ห้าถ้วย คืองี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ในปักนี้นะคะ มองว่าหลังจากที่คุณตัดสินใจที่จะเข้าไปพูด และเขาก็ได้รับในสิ่งที่เขารอ เออ ความ มันจะเกิดความสงบในฝั่งของเขา ก็คือสบายใจละ ฉันจะไปทางไหนก็ว่าไปนะคะ อันนี้เนี่ย อืม หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคู่รัก <coughs> ไม่เลิกกัน คือมันเป็นการเดินหน้า ยังเดินหน้าด้วยกัน ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบ เป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าดีเลย อะไรอย่างเงี้ย ดี กลับมาเริ่มต้นแล้วดี ไม่ใช่ เพราะมันเป็น The Chariot เนาะ The Chariot คือการเดินไปข้างหน้า แต่ว่ามันยังไม่มี way ที่ชัดเจนว่าเลิศแน่ แต่มันก็ไปข้างหน้าไง มันก็ไม่ได้อยู่กับความสับสนน่ะเนาะ แล้วทีนี้มันมีสิบถ้วย เอ้ย ไม่ใช่ โทษที มีสิบเหรียญขึ้นมา ยิ่งผูกพันน่ะ เหมือนว่าการกลับมาคุยกันครั้งนี้ หรือว่าการได้คบกัน การได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กัน ณ ขณะนี้เนี่ย มันทำให้ความสัมพันธ์มันมั่นคง มันหนักแน่นมากขึ้น ถึงแม้ว่า เอ่อ มันจะมีความรู้สึกเสียใจ เสียดายอยู่บ้าง ในเหตุการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ เอ่อ อะไรที่เสียแล้วก็เสียไป แต่แม่หมอมองว่า ถ้าคุณมีโอกาสได้เคลียร์ มีโอกาสได้คุย ต่างคนต่างแล้วใจ ไปต่อ อืม หรือจะไปกันคนละทางก็ได้ แต่ว่า สิบเหรียญขึ้นมา อย่างน้อยอะ มันก็เป็นการ ถ้าจากกันนะ ถ้าจากกันมันก็เป็นการจากกันด้วยดีนะคะ แต่ไม่เยอะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นแหละ ของคู่ที่อาจจะรู้สึกว่าความรักมัน มัน มันอาจจะไม่ได้ happy ending แต่โดยส่วนใหญ่เท่าที่ดูอะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ คือจบสวย คำว่าจบสวยคือกลับมาแล้วโอเค เพราะว่ามันมี มันมีการแบบแชร์ แชร์ความรู้สึกให้ ให้เข้าใจซึ่งกันและกันว่า เออ ฉันรู้สึกยังไง อือฮึ แล้วก็โอเค งั้นเราพยายามกันต่ออะไรประมาณเนี้ย นะ อันนี้คือชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ประมาณนี้เนาะ